สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะที่ได้ไปซื้อมากันนะคะเดี๋ยวเราก็มีทั้งหมดสองชิ้นนะคะก็ ไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกจะเป็นส้มนะคะ เห็นไหม นี่นะคะเป็นส้ม เดี๋ยวเรามาแกะให้ดู หน้าดำ นี่ค่ะเป็นส้มนะ อืมกลิ่นเหม็นมาก เดี๋ยวนะ นี่ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ นี่เดี๋ยวมาแกะให้ดู หน้ามันดำ มันจะมืดค่ะเห็นไหมมืดอีกแล้ว โอ้ยเป็นไรวะเนี่ย กล้อง ถ้ารีวิวเร็วไปก็ต้องขออภัยนะคะ ดูนี่นะคะ กลิ่นก็ กลิ่นของส้มมันจะเหม็นกว่านะคะมันจะแรงกว่าสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวแกะให้ดูอีกชั้นหนึ่ง มันแพ็คห่อไว้อย่างดีเลยค่ะ เห็นไหม อุ้ยดูสิ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ